สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันจันทร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาดูดวงให้กับชาววันจันทร์นะคะ ก่อนอื่นเลยต้อง บอกก่อนเลยว่าการดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการดูดวง ให้กับคนจำนวนมากๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ถ้าตรงกับเรานะคะ ถ้าไม่ตรงยังไงก็ข้ามผ่านไม่ต้องซีเรียสหรือดูเพื่อความบันเทิงนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะให้กับคนวันจันทร์ประจำเดือนตุลาคม 2565 ค่ะ ค่ะวันจันทร์นะคะ เรามาดูเลยว่า ดวงของคนวันจันทร์ประจำเดือนตุลานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ก็ ความรู้สึกนึกคิดของคุณในช่วงนี้จะมีแต่เรื่องเงินนะคะ เงินเงินทองทองอะไรเงี้ยนะคะ อยากได้เงินแล้วก็เครียดนะคะ ที่มีรายจ่ายนู่นนี่นั่นมีเงินเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่นะคะ มีเงินเท่าไหร่ก็จ่ายออกหมดอะไรประมาณนี้นะคะ คุณมีความคิดที่ว่าจะทำอย่างไรให้มีเงินเก็บจะทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะช่วงนี้รายจ่ายของคุณเยอะ ชาววันจันทร์ก็เลยมีความเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็จะคิดแต่เรื่องเงินเงินเนาะค่ะ มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานคนวันจันทร์เนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะคะ จะประมาณว่า อยู่ยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นประมาณนี้นะคะการคุณจะรู้สึกว่าบางคนเนี่ยนะคะจะไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ หมายถึงว่า ทำมานานละแต่ เหมือนกับเงินเดือนก็ไม่เยอะมันนู่นนี่นั่นนะคะ คิดที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ หรือโยกย้ายนะคะ สอบแผนกสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคิดจะ ทบทวนนะคะ เหมือนอยาก จะไปเริ่มอะไรใหม่ๆ แต่ว่าคุณก็ยังต้องทำต่อไปอย่าเพิ่งออกเนาะเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือภาระ หน้าที่หรือภาระที่ต้องรับผิดชอบหนี้สินต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ หรือคนในครอบครัวนะคะ ก็ถือว่า มีเงินหมุนได้ดีนะคะ แล้วก็การงานก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่เนาะในเรื่องของการงานนะคะ โดยรวมก็ถือว่า หากคุณจะทำอยู่ที่เดิมก็ยังทำได้เรื่อยๆนะคะ อยู่ได้ยาวๆเลย แต่ว่าต้องใช้ความอดทนนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มันรู้สึกเหมือนไม่พอใจกับงานที่เราทำนะคะ ไม่พอใจในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยนะคะ อยากได้เงินเยอะกว่านี้ อยากขยับขยาย ในส่วนของใครที่ทำงานราชการเนี่ยก็อยากจะขยับขยายให้ตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะรู้สึกเหนื่อยเนาะแต่รายรับมันน้อยอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะในเรื่องของการเงินก็เกินไปแล้วนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ ต้องเซฟเงินนิดนึงนะคะ เพราะว่า แต่ว่าดวงการเงินของคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนเนาะอาจจะเป็นการกู้นะคะยื่นกู้ยื่นอะไรนะคะสำเร็จคุณมีเกณฑ์เป็นหนี้เพิ่มนะคะมีเงินก้อนนะคะอาจจะได้ใน หลักแสนหลักล้านบางคนก็ 40,000 50,000 อะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นการที่ยืมหรือได้มาแล้วต้องจ่ายออกไปนะคะยังเก็บไม่ได้เนาะภาระหน้าที่เยอะบอกไปแล้วแต่ว่าคุณสามารถหมุนเงินได้นะคะเหมือนกับจะคิดเอาอันนู้นมาปิดอันนี้อะไรเงี้ยนะคะในส่วนของหนี้สินเนี่ยสามารถทำได้นะคะก็ถือว่าหมุนคล่องแต่ว่ายังไม่มีเก็บนะคะในช่วงตุลาคมชาววันจันทร์เนาะในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดเนี่ยบางคนก็เหมือนกับโสดมานานแล้วอยากมีคู่ด้วยภาระหน้าที่เหมือนกับตัวเองอะอยู่คนเดียวแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เหมือนบางครั้งอยากมีคู่บ้างแต่บางครั้งก็เหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะแบบ ไม่อยากมีแล้วมันเหนื่อยยิ่งกว่าอะไรเงี้ยเคยมีอดีตที่ไม่ดีมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าช่วงจังหวะนี้ยังอาจบางคนอาจจะไม่มีเวลาหาแฟนหรือคุยมีเวลาเรื่องความรักนะคะเพราะโฟกัสที่เรื่องงานมากกว่านะคะก็เลยทำให้เหมือนคนโสดนะยังต้องโสดต่อไปนะคะยังไม่มีเหมือนกับคนที่จริงจังเข้ามาแต่ก็มีอาจจะมีในส่วนของ เพื่อนอะไรเนี่ยคนรอบข้างที่เขาแอบดูแอบส่องหรือเหมือนกับแอบชอบเราแต่ด้วยความที่ว่าเหมือนกับ เขาก็ด้วยที่ว่าเหมือนยังไม่พร้อมนะคะในเรื่องต่างๆบางคนก็ นั่นแหละนะคะก็อาจจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบนู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนเราก็ นะคะมีปัญหาอะไรเงี้ยในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้ก็รู้สึกเหนื่อยๆเนาะชาววันจันทร์คนโสดน่ะมันก็เลยทำให้เหมือนกับอยากอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะคนที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่ก็ยังไม่ได้แสดงตัวตนสักเท่าไหร่แต่ก็มีคนแอบชอบอยู่นะชาววันจันทร์นะคะ ในส่วนของ เนื้อคู่นะคะบอกเกริ่นไว้นิดนึงเนื้อคู่ของชาววันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่ลักษณะที่ ผิวสองสีนะคะดำแดงหรือจะเป็นคนท้วมนะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเป็นคนท้วมแล้วก็หน้าไข่หน้ารูปไข่นะคะก็ถือว่าหน้าตาดีแต่คนมีเนื้อหน่อยๆนะคะแล้วก็รูปร่างไม่สูงมากนะคะแต่อาจจะสูงกว่าเรานิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะที่คบหากันอยู่นะคะช่วงนี้ถ้าใครที่ทำอะไรแบบลับๆนะคะแฟนอาจจับได้นะคะต้องระวังนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เหมือนกับ ความรักมันยังเหมือนกับ ถ้าอยู่ยังไงยังต้องอยู่อย่างนั้นนะคะบางคนอาจจะ เหมือนกับ รอแฟนมาขอแต่งงานอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะยังต้องคบไปก่อนนะคะแต่ว่าความรักก็ถือว่าดีนะคะคนที่คบหากันอยู่นะคะยังไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าใครที่ทำผิดนะคะหมายถึงว่าอาจจะเป็นเราหรือเขานะฝั่งตรงข้ามแฟนของเรานะคะมีอะไรที่โกหกซ่อนเร้นนะคะมีเกณฑ์จับได้ในช่วงตุลานะคะแต่ว่าก็ยังเคลียร์กันได้เพราะว่าอาจจะไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรมากอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ายังไปได้เรื่อยสำหรับคนที่คบหากันนะคะ ก็มีเวลาก็หาเวลาไปเที่ยวไปทำบุญร่วมกันนะคะช่วงนี้ก็จะถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะคนมีคู่แต่งงานแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดียัง เหมือนกับบางคนเนี่ย ทะเลาะกันก็จะกลับมาคุยกันนะคะแล้วก็เหมือนเข้าใจกันมากขึ้นเหมือนกันได้เปิดอกคุยกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ต้องคุยเนาะเพราะว่าบางครั้งมีปัญหานะไม่คุยนะคะไม่คุยแล้วแบบใช้ความอดทนเนี่ยคนวันจันทร์น่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกอึดอัดใจเวลาที่จะ อยู่กับคู่ ในบางครั้งเนี่ยนะคะ อยู่ๆก็คิดถึงในเรื่องของตัวเองมีปัญหากับคู่นะคะแล้วก็โกรธเขาซะงั้นอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถือว่าคู่ของคุณกับคุณก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเลิกลานะคะยังไปได้เรื่อยๆแล้วก็ เหมือนกับบางครั้งก็ต้อง ปิดหูปิดตาไม่ต้องรับรู้อะไรช่างมันเถอะอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้เพราะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของเล็กๆน้อยๆแล้วมันทำประจำนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกเราอาจจะเบื่ออะไรเงี้ยนะคะของคู่ได้แต่โดยนิสัยอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะสามารถให้อภัยกันได้เนาะยังไงก็ ยังต้องอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะความรักถือว่ายังคบกันไปได้อยู่ด้วยกันได้เรื่อยๆนะคะ ในส่วนของถ้าใครอยากมีบุตรช่วงนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะคะยังไม่มีแต่มีเกณฑ์มีเนาะค่ะแล้วก็ในส่วนของ โชคลาภนะคะโชคลาภก็ไม่โดดเด่นนะคะแต่อาจจะได้มาจากอย่างอื่นอย่างการทำงานการกู้ หนี้ยืมสินอะไรเงี้ยนะคะได้นะคะก็อาจจะมีได้เงินนะคะได้เงินได้ ในสิ่งที่หวังนะคะได้การลงทุนต่างๆเพราะมีเกณฑ์ได้เสียเงินก้อนได้เงินก้อนอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะคะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะไม่น่าห่วงในช่วงตุลาคมเนาะคนวันจันทร์นะคะแล้วก็ในเรื่องข้อระมัดระวังนะคะการจ่ายนะคะใช้จ่ายต่างๆนะคะต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่าคุณมีเกณฑ์อาจจะได้ต้องซ่อมรถซ่อม ปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นรายจ่ายที่ใช้เงินเยอะแล้วก็เป็นการลงทุนอะไรเงี้ยนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงตุลาคมนี้ก็ได้นะคะมันคล้ายๆกับว่า จะได้มาด้วยการลงทุนนะคะบางครั้งก็เหมือนกับว่า อาจจะได้ขายอะไรออกไปนะคะขายบ้านขายรถแล้วได้หรือบางครั้งก็อาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรเงี้ยเหมือนเสียเยอะได้เยอะอะไรเงี้ยนะคะเป็นก้อนๆเลยทีเดียวนะคะแต่การอะไรที่คุณรอคอยอยู่อย่างเช่นการรอคอยเรื่องกู้นะคะซื้อบ้านซื้อรถกู้เงินอะไรเงี้ยก็จะผ่านนะคะก็จะได้แต่สำหรับใครที่เดินทางนะคะต้องระมัดระวังเรื่องเวลาหรือการล่าช้านะคะอาจต้องซื้อตั๋วใหม่หรือบางคนก็อาจจะมีดีเลย์อะไรเงี้ยนะคะถ้าขึ้นเครื่องเนาะก็ยังไงก็ เผื่อเวลาไว้บ้างนะคะมีเกณฑ์เหมือนกับการเดินทาง ติดขัดนะคะแต่ในส่วนของใครที่ทำวีซ่านะคะผ่านแต่ต้องรอนานหน่อยนะคะจาก อาจจะเป็นบางคนอาจจะเลื่อนไปเป็นอาทิตย์เลื่อนเป็นเดือนอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ได้นะคะผ่านแล้วก็ได้เดินทางบางคนอาจเดินทางล่าช้ากว่ากำหนดอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่า ไม่ได้แย่เลยทีเดียวแต่มันจะมีติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะคะแนะนำให้ปล่อยนกปล่อยปลาเนาะก็ทำบุญนะคะในช่วงตุลาคมนี้นะคะชาว วันจันทร์นะคะโดยรวมชาววันจันทร์ก็ ถือว่าดีนะคะไม่ได้แย่นะคะแต่อันไหนที่ต้องระมัดระวังก็ลองดูนะคะถ้ายังไงก็ดูเป็นไกด์ไลน์ไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้เครียดนะคะเครียดเรื่องเงินนะคะแต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะคุณจะแก้ไขผ่านไปได้นะคะเดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ เหมือนกับไม่คาดคิดนะคะได้เงินจากไม่คาดคิดก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะ เหมือนกับรอเงินที่ลูกหนี้นะคะ กู้นะคะไม่ได้ใช้ก็จะกลับมาใช้นะคะจะได้เป็นก้อนเลยหรืออาจจะเป็นครึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าได้เงินนะคะได้เงินแล้วก็มีเกณฑ์ได้เสียนะคะออกไปนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะสำหรับชาววันจันทร์ก็จะประมาณนี้ค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะจะได้ทำคลิปออกมาดูเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณมากสำหรับเข้ามารับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ